เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงเปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉันไง เลิกกักแล้วรักก่อนครับจานเปิดใจยังทันทันทันนะลองไหม แค่เธอพูดว่ารักคำเดียวก็เข้าใจ
โอ้ย fake news เดทเธอนั่นแหละเข้าใจผิดที่แชร์เพลงแล้วก็มีความรักเอ้ยไม่อะไม่แค่ติดทำแค่เนี้ยไม่ได้ชัดอย่ามาจัดกันเดทเธอละกะกะคิดจะพักลองบอกรักกันเซ่
รักกันมา
Yeah ก็เลยมาวัดกันเลย
ยิ่งรู้ว่ารักยิ่งรักกันเข้าไปใหญ่
Yeah ก็เธอคิดยากยังไม่
ที่สุจริต และสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดนะคะก็คือในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ได้รับมอบหมายนะคะจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเป็นสถานที่รับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะทรงเป็นองค์ประธานเปิดห้องศูนย์เพื่อนใจให้กับชมรม To be Number One นะคะโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์นะคะ
ผู้ที่นำเสนอนะครับท่านแรกนะครับนางสาววิลาสินีปทุมนาคครับประธานชมรมครับ นางสาวสุรางพิมลลิกันโตรองประธานชมรมนางสาวชนาลิศผลรอดเลขาธิการชมรม และนางสาวฟีรัตน์แสงสมเรือนนะครับผู้จัดการศูนย์เพื่อใจ TO BE NUMBER ONE นะครับเรียนเชิญรับชมครับ
ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์สีสันแห่งบางปลาม้าดินแดนแห่งความดีดินแดนแห่ง To be number one กันเลยจ้า To be number one เต็มหนึ่งและไม่ต้องพึ่งพายาเสพติด เยาวชนเปลี่ยนแปลงชีวิตในกีฬาเต้นแอโรบิก ฝากก็ดำเนินชีวิตสื่อทางสู่จาริก พวกเราสุมามาดูวิทย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด To be สร้างสรรค์สุพรรณล้ำค่าไม่พึ่งพายาเสพติด สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนบางปะมาสุสุมานภูวิทย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ดิฉันซันประธานชมรมค่ะ
ดิฉันแป้งรองประธานชมรมค่ะ
ดิฉันซีเลขาการชมรมค่ะ
และดิฉันอุ้มผู้จัดการส่งเป็นใจค่ะ
หกปี TO BE ทำคุณค่าตามที่สอง
ภายใต้โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE โดยมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นองค์ประธาน
ชมรมของเราได้ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้คำขวัญที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดวิสัยทัศน์
โรงเรียนบางปะมาสุสุมานภูวิทย์เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลการเรียนร่วมพัฒนาสุขภาพกายสุขภาพจิตเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
นี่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 พวกเธอรู้ไหมการดำเนินงานของชมรม TO BE NUMBER ONE จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ฉันรู้ ฉันรู้สามกอไง
กอที่หนึ่งกอกรรมการ
กรรมการที่เข้มแข็งกอที่สองกอกองทุนกองทุนที่มั่นคง
กอที่สามกอกิจกรรม
กิจกรรมที่หลากหลาย
และกอที่สามนี้ยังดำเนินการตามยุทธศาสตร์หลักสามยุทธศาสตร์ด้วยกันได้แก่ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนยุทธศาสตร์ที่สามการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
งั้นเรามาดูการดำเนินงานในกอที่หนึ่งกอกรรมการกันเลยจ้าชมรมของเรามีคณะกรรมการทั้งหมดสามชุดด้วยกันประกอบไปด้วยคณะกรรมการกิตติมศักดิ์นำโดยท่านผู้ใหญ่ใจดีนายพิริยะฉันทานิลมผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและท่านจ่าเอกสุริยาผู้สวัสดิ์ในอำเภอบางปะมามีนางสุคนธีรวัฒนประภาผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นคณะกรรมการดำเนินการ
เด็กทำผู้ใหญ่หนุนและมีนางสาววิลาสินีประดุนาเป็นประธานชมรม ปัจจุบันเป็นคณะกรรมการรุ่นที่ สามจำนวน สามสิบ คน โดยเน้นการส่งต่องานแบบพี่สอนน้องจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อความมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งคณะกรรมการได้มาจากการสรรหาและคัดเลือกอยู่ในวาระสองปี
เรามีโครงสร้างและหน้าที่กันอย่างชัดเจน มีการจัดประชุมอย่างน้อย สิบสอง ครั้งต่อปี มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนงานระยะยาว สิบสาม ปี ในเส้นทางการประกวดของชมรมเรา โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เข้ามาในการขับเคลื่อนชมรมของเรา คณะกรรมการเข้าร่วมประชุมไปด้วยกันสองในสามเลยนะเธอ ชมรมของเราได้ดำเนินงานแบ่งเป็น ห้า ฝ่ายด้วยกันได้แก่ ฝ่ายจัดหาทุน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ฝ่ายสอดส่องดูแลและประเมินผล
คณะกรรมการมีความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนที่สองกองทุน
กองทุนที่มั่นคง
ชมรมของเราได้ดำเนินการเปิดบัญชีในนามชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนบางปะมาสุสุมานผดุงวิทย์และมียอดเงินคงเหลืออยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท
การระดมทุนของสมาชิกในชมรมและจากการจำหน่ายดอกไม้กำมะหยี่พวงกุญแจจากแผ่นพลาสติกและยาดมสมุนไพรสายมูซึ่งเป็นโครงการทักษะหนึ่งอาชีพของโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอีกด้วยนะคะ
ทำให้สร้างรายได้เข้ากองทุนเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และในอนาคตชมรมของเราได้วางแผนในการระดมทุนจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชมรมออกสู่ชุมชนอีกด้วยนะ ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท เรามีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบันโดยมีระเบียบการเบิกจ่ายสองในสามเลยค่ะ
ชัดเจนโปร่งใสไร้ทุจริตสามารถตรวจสอบได้
กอที่สามกอกิจกรรม
กิจกรรมที่หลากหลาย
โดยแต่ละกิจกรรมเรามีการสำรวจความต้องการของสมาชิกในชมรมด้วยนะเธอ ปัจจุบันกิจกรรมดำเนินการครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเรามีการสร้างกระแสผ่านสื่อและกิจกรรมที่หลากหลายจำนวน
ยี่สิบห้า กิจกรรม
กิจกรรมสร้างกระแสผ่านบทเพลง To be number one เสียงตามสาย กิจกรรมรวมพล To be สุพรรณบุรี กิจกรรม To be number one นิ้วเปลี่ยนหน้ากากกิจกรรม To be number one Power Contest
นักเรียนคณะครูและผู้ปกครองเป็นสมาชิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเรามีสมาชิกทั้งสิ้น สี่พันหกร้อยสี่สิบสาม คน สมาชิกของเราเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สามสิบแปดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะเธอ
คณะครูและนักเรียนสวมเสื้อ To be number one ในการทำกิจกรรมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการประชาสัมพันธ์ติดต่อสื่อสารผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแฟนเพจ Facebook TikTok To be number one เอส เอ็ม
ว้าวว้าวการศึกษาไร้พรมแดนการศึกษาไม่มีที่สุด
ในปีนี้กรรมการชมรมของเราได้เข้าร่วมประกวด To be Number One Idol ระดับจังหวัด ได้แก่นางสาวสุราพิมลลิกันโตและนางสาวสุพิศรายืนนะ
จากกิจกรรม To be number one พาไปกิจกรรม To be one พาคิดพาทำสนับสนุนและป้องกันเครือข่ายยาเสพติดร่วมกับชมรมเครือข่าย To be number one โรงเรียนบางเบมาดาราสวัสดิ์สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีและอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี
ยังมีอีกนะคะเพื่อนๆยังมีการบูรณาการแล้วก็ฝ่ายบริหารวิชาการในโครงการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งทักษะหนึ่งอาชีพอีกด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีการเข้าค่ายพัฒนาสมาชิกสู่ความเป็นหนึ่งที่ สามสิบเอ็ด สมาชิกมีความพอใจในการเข้าค่าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก่งและดี
เก่งและดี
To be number one ว่าเยี่ยมจริงๆ สรุปสรุปความพึงพอใจในยุทธศาสตร์ที่หนึ่งคิดเป็น แปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ระดับดีมาก
ยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนด้วยการมอบความรักควบคู่กับความรู้ให้แก่สมาชิกจำนวน ยี่สิบ กิจกรรม เรายังมีศูนย์เพื่อนใจ To be number one โดยมีนางสาวศิริรัตน์แสงสุเรืองเป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
มีการนำอาสาสมัครจำนวน สามสิบ คนโดยมีนางสาวพิจิตาวงศ์ศรีเผือกเป็นครูที่ปรึกษาและมีแผนผังตารางการให้บริการกิจกรรมให้คำปรึกษาเพื่อนช่วยเพื่อนพี่ช่วยน้องเราช่วยการเปิดให้บริการในตอนพักกลางวันโดยยึดหลัก
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว
ศูนย์เพื่อนใจของเราให้คำปรึกษาปรับทุกด้านใดบ้างจ๊ะ
ให้คำปรึกษาด้านการเตรียมความรักความประพฤติและปัญหายาเสพติดจ้า สมาชิกเข้ารับคำปรึกษาปัญหาด้านความรักมากที่สุดคิดเป็น สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สมาชิกมีความพึงพอใจในการใช้บริการคิดเป็น เก้าสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระดับดีมาก
แล้วการสร้างสุขล่ะจ๊ะเราได้ดำเนินการอย่างไรบ้าง
เรามีการจัดกิจกรรมสร้างสุขอาทิเช่นกิจกรรมสอนน้องร้องเพลงกิจกรรมบอร์ดเกมส่วนการแก้ปัญหาและพัฒนา อี คิว ด้วยการมอบความรักควบคู่กับความรู้ให้แก่สมาชิกผ่านกิจกรรมจำนวน สิบเจ็ด กิจกรรม เช่นกิจกรรมค้นหาตนเอง กิจกรรมศิลปะพัฒนาอารมณ์
มีการจัดอบรมแกนนำสมาชิกภายในสถานศึกษา To be number one อบรมเยาวชนคนดีศรีสุมา To be number one คิดดีทำดี To be number one หนึ่งห้องเรียนต่อต้านยาเสพติด
เรายังมีโครงการใครติดยายกมือขึ้นหรือหลักการดำเนินการสี่ขั้นตอนคือคัดกรองบำบัดรักษาฟื้นฟูจิตใจติดตามรายงานและประเมินผลจากการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายจำนวนสองครั้งต่อปีพบว่าสมาชิกของเราไม่พบสารเสพติดในร่างกายคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยอดเยี่ยมจริง
แต่มีสมาชิกได้มาเปิดใจว่าติดบุหรี่ไฟฟ้าคือเด็กชายจิรพัฒน์ก้านบัว เราได้ให้คำปรึกษาและชักชวนให้เข้าร่วมกิจกรรมของชมรม ปัจจุบันน้องบอลได้เลิกบุหรี่ไฟฟ้ารับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของจังหวัด ในการแข่งขันเดี่ยวของวงเล็บระดับม หนึ่ง ถึงม สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรีครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โครงการดีๆ To be number one ยอดเยี่ยมจริงๆ
สรุปความพึงพอใจในยุทธศาสตร์ที่ สอง คิดเป็น แปดสิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ในระดับดีมาก
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ชมรมของเราได้ได้ชมรมของเราได้ร่วมกับเครือข่ายรุ่นพี่อย่างชมรม To be number one โรงเรียนบางแม่ไม้รัดดารังสฤษดิ์ รัดดารังสฤษดิ์และได้จัดกิจกรรม และได้จัดอบรมชมรม To be number one Safe Youth อบรมเครือข่ายเยาวชนการป้องกันยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า ให้กับเพื่อนๆเครือข่ายสามโรงเรียนและโรงเรียนบางมาสุสุมาพดุงวิทย์ด้วยนะ
ชมรมของเราไม่ได้หยุดนิ่งแต่เพียงเท่านี้ เราได้มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายโดยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเครือข่ายต้นแบบรุ่นพี่อย่างต่อเนื่องอาทิเช่น ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนบางไม้รัฐราชรังสฤษฎิ์ชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี ชมรม TO BE NUMBER ONE สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ชมรมของเราได้สร้างสัมพันธ์เครือข่ายเดิมและให้การสนับสนุนเครือข่ายต่างๆด้วยดีเสมอมาอาทิเช่นชมรม To be number one โรงเรียนสองพี่น้องวิทยาชมรม To be number one โรงเรียนศรีประจันเมธีประมุขชมรม To be number one โรงเรียนอู่ทอง
และชมรมของเราได้มีการสร้างและสนับสนุนด้วยการให้ความรู้และจัดกิจกรรมให้กับเครือข่ายใหม่เพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่นชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนหันษาสุจิตวิทยาสองชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอาทรสังขาวัฒนาหนึ่งวัดลาดบัว ปัจจุบันเรามีเครือข่ายทั้งสิ้นสามสิบห้าเครือข่ายเลยค่ะ
เรามีกิจกรรม To be Relationship บูรณาการวิทยากรเข้ามาเป็นเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจากชุมชน และหน่วยงานอื่นๆจำนวน สิบ หน่วยงาน
เครือข่ายของเราน่ารักทุกคนฉันรักเธอ
จากกิจกรรม To be number one พาคิดพาทำสนับสนุนและเป็นที่ปรึกษาให้แก่เครือข่ายใหม่ ให้แก่ชมรม To be number one โรงเรียนหันษาสุจิตวิทยาสองอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าประกวดเป็นตัวแทนในการเพื่อเข้าประกวดเป็นตัวแทนในการแข่งขันรอบระดับภาค รอบระดับจังหวัดและเป็นการแข่งขันระดับภาคต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะเรายังให้ความร่วมมือกับเครือข่ายในการส่งแกนนำไปเข้าค่าย TO BE NUMBER ONE สุพรรณบุรีและ TO BE NUMBER ONE Camp อีกด้วยค่ะ
สรุปความพึงพอใจในยุทธศาสตร์ที่ สามที่เป็น แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่ในระดับดีมากเลยค่ะ
ท่านคณะกรรมการค่ะท่านคณะกรรมการค่ะสิ่งที่พวกเราภูมิใจภูมิใจที่สุดคือชมรมของเราได้เข้าเฝ้ารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการในการเสด็จเพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be number one และเปิดศูนย์เพื่อนใจ To be number one โรงเรียนบางปะมาสุสุมาผดุงวิทย์อย่างใกล้ชิดนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนบางปะมาสุสุมารผดุงวิทย์ขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาเยาวชนให้เป็นผู้ห่างไกลจากยาเสพติด และสานต่อพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เรารักทูลกระหม่อม
We are TO BE NUMBER ONE เฮ้สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ผ่านลงไปนะครับกับการนำเสนอผลการดำเนินงานของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์นะครับลำดับต่อไปนะครับผมจะเรียนเชิญ คณะกรรมการชมรมรุ่นที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นศิษย์เก่านะครับวันนี้ได้มามีโอกาสมาร่วมต้อนรับคณะกรรมการนะครับได้ มากล่าวถึงความสำเร็จในการที่เข้าร่วมกิจกรรมชมรม TO BE NUMBER ONE นะครับขอเรียนเชิญนางสาวสุพัชราไตรภาพนะครับนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับ
ค่ะค่ะก็สวัสดีนะคะทุกทุกท่านนะคะดิฉันนะคะชื่อนางสาวสุพัชราไตรภาพนะคะอ่าตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปีที่สี่นะคะมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะก็คือเป็นอ่าคณะกรรมการรุ่นแรกนะคะของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนบางปลาม้าสุขสมานผดุงวิทย์ค่ะตอนนั้นก็คือ ชมรมเนี้ยเหมือนเป็นเวทีและพื้นที่ให้เราได้แสดงความสามารถได้กล้าแสดงออกค่ะจนทำให้ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชมรมค่ะจนมีผลงานต่างๆนะคะและยังนำผลงานที่เราได้เข้าร่วมอะค่ะไปใช้ในการเข้าสู่อ่ารั้วมหาลัยได้ค่ะทั้งได้ทักษะแล้วก็ความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ แล้วเมื่อแบบตอนนี้ก็ใกล้จะศึกษาจบใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วก็ยังรู้สึกว่า ยังสามารถนำไปพัฒนาในอนาคตได้อีกต่อไปค่ะจริงๆต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนนะคะแล้วก็ชมรม TO BE NUMBER ONE นะคะที่ให้โอกาสได้แสดงความสามารถได้ฝึกทักษะต่างๆแล้ววันนี้ก็ได้เห็นว่าชมรมมีความเข้มแข็งมากค่ะแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเด็กรุ่นใหม่แล้วก็น้องๆรุ่นหลังๆค่ะต้องขอขอบคุณชมรมนี้มากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับนางสาวสุภัทราตายภาพนะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการชมรมใน รุ่นแรกนะครับที่ประสบความสำเร็จเข้าเรียนสู่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับ ได้ ให้ข้อเสนอแนะและกำลังใจในการขับเคลื่อนโครงการ To be Number One ของโรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์ครับขอเรียนเชิญครับ
ครับต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด สุพรรณท่าน ท่านตามไปทุกจุดเลยนะครับ หลังจากที่ท่านเป็นผู้นำเสนอในระดับจังหวัดแทนแทนผู้ว่าเพราะว่าผู้ว่าติดราชการ แต่ผู้ว่าสองวันนี้ก็ไป ไปร่วมคุยกันตอนตอนเย็นทุกวันนะครับ แล้วก็ท่านก็ชม ชมโรงเรียนนี้มาก นะครับ ชม โดยเฉพาะในเรื่องการรับเสด็จเพราะว่าเพราะว่าท่านท่านก็เพิ่งมา แต่ว่าท่านเคยเคยเป็นกรรมการ ใน ตัดสินประเภทจังหวัด To be number one ในสมัยท่านเป็นผู้ตรวจกระทรวงมหาดไทยนะครับ ผมก็ทำงานอยู่กับท่านในช่วงนั้นนะครับ ก็ขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุข ขอบคุณท่านผู้แทน ผู้อำนวยการเขตพื้นที่มัธยมศึกษานะครับ และขอบคุณเป็นพิเศษก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่นี่ รวมทั้งผู้อำนวยการ ภาคีเครือข่ายหลายโรงเรียนนะครับ รวมทั้งผู้แทนชุมชนภูมิภาคใน ในอำเภอ บางปะมาเอ้ยบางปะมาท่านปลัดท่านปลัดที่เคยอยู่ นะครับ เคยอยู่นราธิวาสเนาะ ผมเป็นรองผู้ว่านั้นทำผมทำ To be number one ครั้งแรกอยู่นะครับ ขอบคุณคณะนักเรียน ทุกคนนะครับที่มาร่วมต้อนรับตั้งแต่เข้ามา ผมไปดูภาพต่างๆแล้วนะครับ ผมนี่สะดุ้งแทน สะดุ้งอะไรหรือเปล่าเพราะผม เออณวันนี้ผมก็ทำ To be number one อยู่ในฐานะที่ เป็นที่ปรึกษานะครับ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ตอนนี้เป็น รักษาภาพความเป็นต้นแบบระดับทองปีที่สามเนาะ ปีที่สาม